จ้าพี่น้องหลังจากที่เคยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มีต้นผักหวานต้นหนึ่งอยู่หม้องนี้เนี่ยมันมี มันตาย อ่าแล้วก็ใน อี พี ที่ที่สิบนั่นได้ลงให้เบิ่งว่าสาเหตุการตายนี่อาจจะมีอยู่สองสามสาเหตุก็คือสาเหตุแรกก็คือ อ่าตัดต้นพี่เลี้ยงยอดต้นพี่เลี้ยงออก รากมันอาจสิได้ เกิดการกระทบกระเทือนมันก็เลยทำให้ผักหวานตาย ประการที่สองก็คือ อ่า ฝนตกชุกเฮ็ดให้ น้ำ อ่าท่วมรากมันหรือเกิดความชื้นเฮ็ดให้รากของมันตาย เน่าตาย แล้วก็ประการที่สามก็คือปลวกเจาะรากมัน ทีนี้มามื้อนี้นี่มารู้แล้วสาเหตุการตายของของต้นผักหวานนี่จ้ะนี่ ต้นนี้ตายแล้ว อ่า ก็คือถ้าถ้าอ่าผู้ใดเบิ่งในใน อี พี ที่สิบอ่าก็สิรู้ว่าหม้องนี้มันมีต้นผักหวานอยู่สองต้น อ่าซึ่งต้นต้นที่สองนี่ตายแล้วจ้ะนี่ตายแล้ว มื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งว่ามันเป็นหยังค่อยตาย นี่จ้ะ ที่จริงแล้วมันมีอยู่นี่นำกันอยู่สองต้นมันสิเรียงกันอยู่นี่จ้ะนี่ นี่ นี่ อันนี้รากมันจ้ะนี่ นี่ ได้อันอันเบิ่งแล้วจ้ะนี่เบิ่ง ดึงเบิ่งแล้ว ปรากฏว่า สาเหตุการตายของมันก็คือรากมันเน่าจ้ะนี่เกิดเชื้อราขึ้นมานี่ เกิดเชื้อราขึ้นมา ราก รากเน่านี่ รากมันเน่า เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกชุก ตรงนี้มันเป็นโนนจ้ะพี่น้องนี่หม้องนี้มันเป็นโนนนี่หม้องนี้มันเป็นโนนน้ำก็สิไหลลงมาแถวนี้นี่ มามาขังมาท่วมบ่แม่นขังดอกมัน มันก็มาท่วมแถวนี้มันต่ำ มันต่ำเฮ็ดให้ความชื้นใต้ดินนี่ มันชุ่มหลายก็เลยให้เฮ็ดให้ต้นผักหวานตายนี่ล่ะสาเหตุสาเหตุที่เฮ็ดให้มันตายเนี่ย มันใหญ่แล้วมันก็ตายได้มันพร้อมสิตายทุกเวลา อ่าเพราะฉะนั้นเวลาปลูกนี่ต้องบ่ให้น้ำขังบ่ให้น้ำท่วมบ่ให้น้ำ ท่วมถึงระบายน้ำได้ดีนี่ ตรงนี้มันก็คือมันต่ำมันต่ำ มันต่ำกว่าหมู่ถ้า นั่นแล้วมันก็สิเห็นได้ชัดว่ามันต่ำก็เลยเฮ็ดให้ผักหวานตาย ใหญ่สองปีแล้วก็ตายได้ เพราะฉะนั้นอ่าต้องระวังเรื่องน้ำแห้งหลายก็บ่ดี ฝนตกมาหลายก็บ่ดีจ้ะ มันเฮ็ดให้ผักหวานตายรากเน่าตาย